PTSD หมูกรอบเรียวจิ ก็แค่นักแข่งระดับท็อปของประเทศไทย จะมาสู้สตรีมเมอร์ที่หล่อเหลาเอาการที่สุดของเซิร์ฟของประเทศไทยได้ยังไงถามจริง ถามจริง หน้าตากับฝีมืออ่ะมันเทียบกันไม่ได้นะเดี๋ยวเจอพลังของหน้าตาสู้กับฝีมือแล้วเดี๋ยวจะดูว่าหน้าตามันสำคัญขนาดไหน อย่าเชื่อ กูตายแน่เลยทุกคนช่วยด้วย <laughs> FallDy กำลังโอ้แล้วประเด็นคือหมูกรอบมันต้องเอามาตัดป่าแน่เลยกิวกาดอ่ะ หยาบแล้ว หมูหยาบแล้ว อัพ agility ไว้ก่อนวะไม่เชิงไม่ค่อยไว้ใจวะ นี่ไง โอ้โหลาได้แล้วเพื่อนไปตีให้ไงโอ้โหจบเลย ตายซะ ตายซะ <laughs> ยังเร็วไปอีก10 วินาทีที่จะมาทำการตัดบัฟฟนอดี้นะหมูกรอบไปฝึกมาใหม่ <laughs> ไงขู่โคตรเก่งเลยเล่นออกแล้วโคตรโม้เดี๋ยวพอเล่นไม่ออกก็ช่วยด้วยเดี๋ยวขอเตรียมละ เฮ้ยยังไง PTSD หมูกรอบจะเอาเปล่าหมูกรอบจะเอาเปล่าเอาหรือเปล่าแค่นี้หว่าเอาแค่นี้หว่าเอาเปล่าเฮ้ยปุ่มค้างอย่าเพิ่งปุ่มค้างปุ่มค้าง ปุ่มค้างปุ่มค้าง เฮ้ยอัจยาเบาๆเบาๆประมาณ 1,500 1,500พี่ว่าไงแก โอ้แต่ปุ่มค้างพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ โอ้เรียวจิโดนยิงไปโดนยิง มันรอไปตัดป่าเฟรมละ นั่นไงเห็นไหม
<laughs> Yeah, boy.
แหม ทำเหมือนป่าตัวเองเลยนะโอ้หมูกรอบ โอ้โหใจร้ายเกิน นี่วางแผนมาแกล้งเฟรมกันเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแล้วดันฟันเราดันมาฟาร์มตาที่แบบ เรียบร้อย ไอ้ ลาก่อนนะเลียวจิ ลีโอจิก็สู้ฟนอดี้มิวไม่ได้หรอกนะโอ้ my god ชอบอ่ะเกมนี้มันสุดยอดไปเลย ทักทายด้วยกันคามิคามิฮ่า ไปเลยเทพแจ็คดัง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  ดัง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 หนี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  ไอ้ ชิบหายละ ไอ้ เออไล่ไปเลยถอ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 ยลึกละลึกละ ไอ้ โอ้ยปุ่มค้างปุ่มค้างเงี้ยปุ่มค้างเงี้ยปุ่มค้าง นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ไว้ ลีโอจิจะเอาเหรอลีโอจิฮะฮะลีโอจิลีโอจิยังไงยังไงเอ้ยโอ้ยเกินโอ้โหลีโอจิโอ้โหไอลีโอจิเหลือเชื่อ โอ้โห โอ้ยลีโอจิทำได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ลีโอจิเกินไปปะไอ้เกินไปปะ โอ้โหมันโซนเลยอ่ะ Gatling Gun missile โซนแบบนี้จะเล่นยังไงล่ะครับ ลาก่อนนะ PHD สวย โอ้ย Fanciful Firework แม่งโซนหมดเกลี้ยงเลย โอ้ยมัน full heal เอ้ย
Bye, have a great time.
ฮะ <laughs> มิวผมขอแนะนำให้ใจเย็นกว่านี้นิดนึงนะครับจะดีมากเลย อีกแล้วเหรอเอเลกิเสียแก้วเหรอไม่ทันเล่นเลยดังเดือ เฮ้ยทีมเราแม่งสุดจริง โอ้ยอยากใส่เดี่ยวกับหมูกรอบอ่ะหมูกรอบไม่น่ารีบกลับบ้านเลยอ่ะ สวัสดีคุณบอลชัยครับผม เฟรมมอม้าไม่มีรอไม่มีรอครับไม่มีรอ นี่ไงคอเดอร์เกฟโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เออ อย่า อุ้ยอันตรายอยู่ <laughs> ยากหน่อยนะ ยากหน่อยนะ PTSD โอ้ยเกือบแล้ว เฟรมลงทุนใช้อันติเลยนะเนี่ยเพื่อ PTSD คนเดียวเนี่ย ยอมจ่ายทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว คิดว่าจะหลบได้เหรอ โอ้เป็นตายแล้วอ่ะเฮ้ยยังเหรอ เฮ้ยเกิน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  ว้าว มิวนี่มันเกิดมาเพื่อเราจริงๆว่ะ โอ เค ไม่รับให้กันเลยโอ้โหแล้วตายอย่างนานขอบคุณครับไปอย่างนั้นแล้วทีมเราก็ได้นะทีมเราก็ได้ เฮ้ยเอาเรื่อง ไปเลยคีย์บอร์ดฉันเลือกนาย <laughs> แต่ดูเหมือนนายจะไม่ไหวนะกลับก่อนก็ได้นะ คาลิเบอร์น่าเล่นไอ้เชี่ยมิวแม่งแบบ เอสเบิร์แม่งยืนรอความตายเลย เราไม่จำเป็นต้องเก็บ buff ก็ได้ครับตอนนี้แต่ว่าเอเลกีอ่ะน่าเล่นมากโซนไว้ก่อนนะไอ้เชี่ยแบบเลนล่างก็น่าเล่นเลนบนก็น่าแตก โดนไม่ได้โดนไม่ได้เสียใจด้วยนะหมูกรอบ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำดีละทำดีละ
The final stretch! You're on fire!
เราแต้มนำครับแต่ว่าต้องเล่นระวังนิดนึง โอเคมิวโดนละ โอ้โหตึงว่ะ ถอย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  สวยสวยดังสวนได้เนี่ย อุ้ยไม่มีอะไรโอ้โหไม่มี agility เอ้ยเอาด้านหลังก่อนหมูกรอบก่อนหมูกรอบก่อนโอเค สวยครับ โอ้โหเล่นยากอ่ะ มันต้องหาคนเป็นเนียนดังเผื่อเขาดังด้วยประเด็นอ่ะ แม่งมิติคอลมิลาดใส่เลยเว้ย ไปดังได้ไหมไปดังได้ไหม หาคนไปดังคนหนึ่ง โอเค PTSD ตายละ ไปดัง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 ทันไหมสวยครับ ลองหมูกรอบเดียวกันให้ไปเลยไปเลย โอเคน่าจะชนะน่าจะชนะ
Two.
ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่
Time's up.
<laughs> GG ครับผมโอ้ยเกมอย่างตึงอ่ะ GG ครับทีมเราเล่นดีมาก ดี
You win!
ยังดีที่ คีย์บอร์ดช่วยแบกไว้โอ้แต่ทีมนู้นนี่คือแบบเกิน GG ครับมาเล่นกันใหม่นะขอบคุณครับ ขอคลิปไปลง YouTube นะเกมตึงๆนานๆทีจะได้เจอดีใจที่ได้เล่นด้วยกันนะครับผม ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ